นิหน่าสุฐิตาเดินน้ำตาหยดเป็นทางอาลัย สิบหก ปีต้องโบกมือลาช่องเจ็ด โอ้โหเรียกได้ว่านับเป็นความรู้สึกใจหายนะคะ หลังจากที่อยู่เป็นผู้ประกาศช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยมายาวนานถึง สิบหก ปีแล้วค่ะสำหรับสาวนิหน่าสุฐิตาบรรยายงนะ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแหละ เธอเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาค่ะ ก็อยู่ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เนาะหลายๆคนก็คงจะเคยดูแหละล่าสุดค่ะ สาวนิหน่าเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความบอกบอกว่าตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ตัวเองทำงานอยู่กับช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยจนตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองก็ว่าได้นะคะ คุณนิหน่าก็มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะว่าฉันจะหวงแหนความทรงจำที่ฉันได้สร้างขึ้นที่นี่ตลอดไปช่อง เจ็ด เอช ดี คือสถานที่ที่ฉันจะจดจำไปตลอดชีวิตการมาอ่านข่าวกีฬาที่นี่สนุกสนานผูกพันและรักทุกคนมากๆจริงๆขอบคุณสำหรับโอกาสและความเชื่อมั่นกำลังใจคำแนะนำต่างๆที่มีมาให้เสมอๆขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ประกาศทุกๆคนทีมงานทุกๆท่านรักทุกคนนะเดินน้ำตาหยดเป็นทางฝากติดตามช่องนิหน่าและติดฝากติดตามสปอร์ตแฟนออนไลน์ด้วยเธอก็เรียกได้ว่าผูกพันนะเนาะทำงานมานานนะคะสิบหกปีเนี่ยอืม ก็เป็นความรู้สึกใจหายค่ะเออจะไม่เห็นเธอในหน้าจอแล้วอะ ทางด้านคุณสอนสวรรค์ผู้วิจิตรนะคะที่เป็นเพื่อนซีในสถานีเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ด้วยค่ะว่าถึงเวลาที่นิหน่าต้องจากช่องเจ็ดจริงๆใจหายมากพูดเลยสิบหกปีจะว่าไปมันก็คือความผูกพันนะจากสปอร์ตแฟนเนาะจัดมาด้วยกันตั้งแต่ on air ตอน สิบโมงไปนั่งดูเทปเบต้าที่ฝ่ายรายการซ้อมอ่านบทกันจะแบบจนสปอร์ตแฟนมีการรวบรวมมาอยู่ข่าวเที่ยงแล้วก็มีการมาอยู่ในโลกออนไลน์ในที่สุดนะคะการทำงานกับนางคือสนุกมากเมาส์มอยอะไรกันตามภาษานะสาวๆเนาะเขาก็จะวีดวายวีดวายกันออกรถออกราวนะคะคุณนิหน่าเนี่ยก็เต็มไปด้วย energy เธอเนี่ยคล่องข้อมูลแน่นของจงของแจกเนี่ยก็มีมาให้ตลอดเลยรวมถึง connection ต่างๆก็แน่นเช่นกันค่ะนางคือเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีทุ่มเทรวมถึงบอกว่า มีใจให้กับงานเกินร้อยเลยฟันธงเออเพื่อนสนิทก็ได้มีการออกมาฟันธงเลยนะคะอีกทั้งเธอเองเนี่ยก็ยังบอกอีกนะคะว่ามีเรื่องที่ประทับใจอีกเยอะเลยสำหรับสาวนิหน่านะคะยังไงก็ขอให้นิหน่าเนี่ยโชคดีนะ happy กับงานนะไว้ข้ามฟากมาเมาส์มอยกันบ้างล่ะคิดถึงเออก็เรียกได้ว่าเป็นภาษาเพื่อนฝูงเนาะแบบห่างกันน่ะปกติเคยอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมันก็มีความผูกพันกันนะคะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็ ย้ายไปอยู่แพลตฟอร์มออนไลน์แหละ ตอนนี้นะคะก็เศร้าเนาะ <laughs> เพราะปกติก็เคยติดตามเธอในทีวีมาตลอดตอนนี้ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของเธอกันต่อทางช่องทางออนไลน์แล้วกันค่ะเป็นกำลังใจให้คุณนิหน่าด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม